ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขนมถังทองพารวยนะครับ วันนี้เรามาเปิดสาขากันครับสาขาสามนะครับ สาขาสามนะครับที่อำเภอศรีนรงค์นะครับ ฝากติดตามและฝากกดหนุนเข้ามาชิมดูนะครับ สาขาสามของเราเปิดแล้วนะครับ
ขนาดเพิ่นว่าคนเนี่ย
อำเภอศรีนรงค์นะครับจังหวัดสุรินทร์เช่นกันนะครับ อันนี้มาฝึกมาหัดให้นะครับมาเปิด แล้วก็มาฝึกให้เลยนะครับ นี่นะครับ
มันนี่ล่ะเหลือส่ำนี้ล่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับ ครับไม่ยากนะครับฝึกสามรอบนะครับโอ้เก่งมากนะครับฝึกสามรอบเป็นเลยนะครับสวยเลยนะครับนี่ดูนะครับ
ค่ะบ่ได้ไปหยองเด้แต่เป็นแป้ง แต่ว่าเวลาเขาเฮ็ดไปปุ๊บเขาเฮ็ดให้มันทัน
เก่งกว่าผมอีกนะครับนี่ ผมทำอยู่เป็นวันนะครับนี่ พี่แกสามรอบสวยแล้วนะครับนี่แป้งใช้ได้เลยนะครับ โอ้ย สุดยอดนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เว้าเรื่องของดี
เฮ้ยว้าย โอ้ยเอาครับอ่านะครับดูโอ้เดี๋ยว
เวลาเราวางไก่พอลมออกปุ๊บเขาจะรับไปเลยเขียวเหลืองเขียวเหลือง
อันนี้ฝึกยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับนี่นะครับ
ขนมไหมคะแวะดูก่อนได้นะคะผลไม้แป้งนุ่มนะคะแป้งไม่เปรี้ยวไม่ฉุนนะคะ
เทคนิคแต่ละคนนะครับความคล่องแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับนี่ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้คะแนนเต็มสิบให้สิบเลยนะครับเนี่ย ไม่เคยทำนะครับพี่แกไม่เคยทำนะครับนี่
เกตเลี้ยงให้อยู่ใกล้กัน
ทำครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวฟ้าฟ้าอีดีว่าเป็นหยัง
อย่างนี้ผ่านนะครับนี่ถือว่าสวย
เพราะว่ามันดำก็คือจุ่ม
สวยนะครับดูทำนะครับ
บางครั้งเขาเป็นไปได้อะ
ฝึกแค่
ไปซื้อไม้ไผ่เงาต้องไปแจกเพราะเขาว่างสาม
อันนี้สี่รอบเลยนะนี่ ครับนี่เทียที่สี่ดีเนาะ
ทำข้าวกล่องทำลงไป
สี่รอบนะครับแกฝึกแค่สี่รอบนะครับดูนะครับ
ขนมไหมคะแวะดูก่อนได้นะจ๊ะ
เท่ากับผมทำเป็นชั่วโมงนะครับนี่
ส่วนแม่แป้งนมนะคะแป้งไม่เปรี้ยวไม่ขมนะคะ
โอ้แน่นอนมากครับ อนาคตได้เพิ่มเตาแน่นอนครับเพราะว่าแกคล่องเหลือเกิน สุดยอดนะครับ ดูครับสวยเลยนะครับ
หลายอยู่หลายหลาย หลายบ่
อ่านี่ครับก็คือกำลังจะฝึกใส่ไส้นะครับ
ว่า ว่าไปหลาย
เฮาบ่ต้องกันเอ่อเฮาเน้นให้มันหลากหลายสีสันสีเหลืองไม่มีแล้วนะจ๊ะแม่ค้า มีแต่สีเขียวอากลากเลยจ้ะขึ้นสีเหลืองให้หน่อยนะจ๊ะ อ่า นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เร็ววันนี้นะครับเราจะเปิดสาขาสี่กันที่บุรีรัมย์นะครับยังไม่แน่ชัดนะครับเราจะแจ้งอีกทีนะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจนะครับขนมถังทองพารวยนะครับ
ขนมข้างในค่ะ เปิดยิ้มได้
โอ้โอ้ยแหลมแหลมแหลม เฮ้ยบ่ได้ย่องนะครับอีหลีเด้นี่บ่ได้ย่องอีหลีเด้ คนได้หยังไปเก่งอุบาทอุพโลเด้เบิ่ง แล้วเฮ็ดรอบสี่รอบห้ารอบรอบเป็นเหรอเบิ่ง ว่าเราจะได้เพิ่มเราจะได้เพิ่มเตาเด้นี่
เกาะเกาะลง
เอาสันเคาะอ่าสันเคาะให้มันอย่าให้มันสุกติดปลายเวลานั้นแป้งมันจะบ่ไหลออก โอ้ยเรากวดเราค่อยฟ้อนบ่นะ <laughs> โอ้สุดยอดครับไม่ใช่ธรรมดาบอกแล้วไม่ใช่ธรรมดา สุดจริงๆครับ นะครับลองทำดูนะไม่ยากนะใครสนใจก็ติดต่อเป็นชายเข้ามานะครับผมผมจะไปเปิดให้ถึงที่นะครับทั่วภาคอีสานนะครับทุกจังหวัดทุกซอกทุกซอกทุกซอยนะครับเราจะไปนะครับ เอาเฉพาะภาคอีสานก่อนนะครับ ไม่ยากอย่างที่ท่านคิดนะครับดูพี่แกทำนะครับแป๊บเดียวเป็นแล้วนะครับ ลองโทรเข้ามาคุยกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก นะครับ
ช่อง YouTube ช่องอะไร ขนมถังทองพารวยจ้ะ
ครับผม
พิมพ์เข้าไปได้
ตามป้ายเลยนะครับตามป้ายเลย โอ้นี่ก็บ่เออบ่ย่อยบ่ย่อยเริ่มสวยแล้วนี่ โอ้อันนี้รถเผือกความใส่แบบก็จงโจโก้แท้นี่
แต่ว่าเผือกเนี่ยเฮาเฮาเบาลง
<laughs> เออสวยนะครับ
แต่เจ้าใส่กะว่าพอดีบ่งาม
นี่นะครับสวยนะครับ
เวลาเฮากินเนี่ย ก็พอดีกินน่ะนะเอาง่าย
นี่นะครับ สีเหลืองขึ้นมาอีกจ้าสีเหลืองจ้า เดี๋ยวนะครับ สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ติดต่อได้นะครับตามป้ายนี้เลยนะครับ
เป็นบล็อกนึง
อ่า
อันใหม่นี่สั่นอยู่พี่แต่ว่าแต่ว่าขายดีปุ๊บนี่มันบ่พอดอกบ้างซั่น
อ่าขอบคุณและสวัสดีนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะ
ไปร้อยเท่าใด
ไปเปิดสาขาสี่กันหรือเปล่านะครับมีลุ้นนะครับ
คือว่าบ้างให้มันได้สามล็อกสามถาด